สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาแล้วนะจ๊ะรังที่ สิบสอง นะคะ เดี๋ยวมาค้าให้ดูก่อนนะคะ เพื่อความรวดเร็วในตอนเย็นนะ ใครอยากจะจองลุ้นก็สามารถจองได้เลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบสาม ลุ้นขึ้นไปลุ้นละ สี่ร้อย นะคะ สามลุ้นขึ้นไปนะคะลุ้นละ สี่ร้อย ส่วนใครที่จะรอประมูลก็รอเย็นนี้นะคะ ช่วงเวลา ห้าโมงครึ่งถึงประมาณหกโมงครึ่งเริ่มไม่เกินนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวค่ะให้ดูก่อน อันนี้ก็คือรังที่ สิบสอง แล้วนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะที่ติดตามกันมาตลอดนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอดเลยนะจ๊ะ อ่าเดี๋ยวเราจะแกะ รึบเปิดให้ดูก่อนนะคะ นี่นะหนึ่งร้อยลุ้นนะคะ เดี๋ยวเราเทเลย
ขออนุญาตเทนะครับ
อ่านี่นะคะ หมดนะหมดลังแล้วจ๊ะ โอเค เราจับ ใส่ลังกันเลยนะ อันนี้เป็นสติกเกอร์สีดำนะคะ แปะสติกเกอร์สีดำ อันนี้ก็มาค้าให้ดูกันก่อนนะคะ เหมือนเดิมเพื่อที่จะให้พี่ๆได้จองลุ้นกันนะ ใครที่ ดูไม่อยากดูไลฟ์นะคะ อยากจองลุ้นในทุกๆรังเพื่อที่จะร่วมลุ้นหน้ากากทองคำนะคะ ก็มาจัดไปนะ อันนี้แปะไม่ค่อยติด เพิ่งไปรับมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ จะต้องวิ่งไปเอาเองนะ ถึงจะได้เร็วนะคะ รอไปรษณีย์ไม่ไหวแล้วก็ชัวร์ด้วยนะคะ อ่า นี่หมดแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้พี่บีแปะต่อ หนึ่งร้อยลุ้นนะคะ หนึ่งร้อยลุ้น ช่วยกันจะได้เร็วๆ เดี๋ยวเราดูช้าๆไปพร้อมๆกันนะคะ ใครอยากจองลุ้นก็จองได้เลยนะคะ เดี๋ยว ช่วงไลฟ์สดก็จะปิดการจองลุ้นนะคะ
คงกิจ
ของเมื่อคืนนี้นะคะใส่ส่งให้หมดแล้วใครที่อยากได้เลขพัสดุลูกค้าก็ทักมากันได้เลยนะคะเดี๋ยวทรายส่งลิงก์เลขพัสดุให้แล้วก็กดตามลิงก์สามารถเช็คได้เลย ฟรึบ อีกหนึ่งร้อยรุ้นนะคะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูตรงนี้เออ คะให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะเนื้อเงินหน้าทองคำสองแล้วก็เงินลงยาสอง อ่าแล้วก็นวะหนึ่งนะคะแล้วก็ งานลงยาต่างๆนะคะเนื้อแบล็คโรเดียมอะไรก็คืออยู่ในนี้หมดนะคะหนึ่งร้อยลุ้นนะ หนึ่งร้อยลุ้นครบนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคืนนี้ใครที่อยากได้ลุ้นก็สามารถจองกันเข้ามาได้เลยทักไลน์ทรายเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ทรายก็ฝากไปด้วยลังที่สิบสองนะคะมาถึงแล้วนะคะขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามกันมาตั้งแต่ลังแรกจนลังนี้นะคะขอบพระคุณมากๆจริงๆนะคะสวัสดีค่ะ